ก็ขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจาก20ไลค์ like เนาะก็ขึ้นมาเป็น117ไ like ลค์กันแล้วค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะพามาเพิ่มยอดไลค์ในไอจีหรืออินสตาแกรมกันค่ะวิธีการเข้าเว็บไซต์ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะเมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KMSocial กันแล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะและใครคะ่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะเอาไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิก,กง่ายมากๆเลยนะคะก่อข้อมูลตามนี้เลยค่ะเชื่อผู้ใช้อ e ีเมลรหัสผ่านแล้วก็อย่าลืมติข้างล่างตรงนี้ที่ใช้ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะก็ไม่จําเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะหรือสมัครผ่าน Gmail นะคะก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะแล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะเนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วเราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะแล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะเราจะเลือกกดปุ่มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะหมดหมู่ตรงนี้ค่ะก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกเลยค่ะก็จะมี Facebook นะคะมี Tik t o ็อกมี IG มี YouTube มีทวิตเตอร์เนาะแล้วก็มีอื่นๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะวันนี้เราก็จะอยู่กับ IG หรือ Instagram ค่ะแล้วก็เลือกเป็นถูกใจนะคะบริการตรงนี้ค่ะสามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะที่ต้องการได้เลยนะอ่านดูได้เลยนะคะต้องการอันไหนก็สามารถเลือกกันไปได้เลยค่ะหรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรก ตรงนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะคำอธิบายตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะคะก็สามารถอ่านดูกันได้เลยนะแล้วก็เลื่อนลงมาค่ะตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะเราก็จะไปที่หน้าไอจของเรานะคะเปิดโพสต์ของเราขึ้นมาเลยค่ะแล้วก,กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะนำมาใส่แท็บเลยแล้วก็ใส่จานวนวันนี้ก็จะเพิ่ม100รไลค์ค่ะข้างล่างก็จะเป็นเวลาแล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะหนึ่งไลค์นะคะเพิ่งอยู่ที่2กว่าบาทเองนะก็ถูกมากๆเลยนะคะแล้วกดส่งตรงนี้เลยค่ะ เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะก็แสดงว่าราทการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะและสําหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจํานวนเงินไม่พอเนอะสำหรับผู้เข้ามาใช้ใหม่นะคะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยค่ะมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด2ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะช่องทางแรกค่ะเป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคารค่ะก็เติมขั้นต่ำหนบาทค่ะสูงสุดไม่เกิน50,000บาทต่อครั้งรับโบนัสหเปเนตะคะเมื่อเติมห่อขอภัยคาะ0 0 0ึับาทขึ้นไปด้วยนะเราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะแล้วกดจ่ายตรงนี้เลยค่ะ สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะเป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะเราก็สามารถอ่านคําแนะนําด้านล่างตรงนี้นะคะแล้วก็ดําเนินการตามไปได้เลยค่ะส่วนคริปโตค่ะจะเป็นขั้นต่ํา100บาทะคะสูงสุดไม่เกินห0,000บาทต่อครั้งรับโบนัสทันที5%้าปเซค่ะมาเติม500รอยบาทขึ้นไปนะคะแล้วก็ข้างล่างตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะไปดูเมนูต่อไปค่ะไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ในข้างหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะที่เราร้มการสั่งซื้อไปเนาะทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะนะคะออเดอร์ของเราค่ะที่ตการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก,ก็กําลังรอดําเนินการอยู่นั่นเองนะสําหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเลือกหมวดหมู่นะคะแล้วก็แจ้งปัญหาอะไรค่ะใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปแล้วก็ใส่ข้อความเนาะหรือต้องการใส่รูปภาพค่ะก็สามารถคลิกแท็กไฟล์ตรงนี้แล้วก็นําภาพเข้ามาได้เลยนะคะแล้วกดส่งตัวตรงนี้นะเมน,นูต่อไปค่ะจะเป็นการแนะนําเพื่อนค่ะแล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิกงตรงนี้ค่ะแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะหากเพื่อนของเราสนใจแล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะเราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก3%ด้วยนะคะอันต่อไปค่ะจะเป็นบริการทั้งหมดค่ะ ในตรงนี้นะก็จะรูปรุงบริการทั้งหมดไว้ให้เราแล้วนะคะเราก็สามารถเลื่อนอ่านกันได้เลยค่ะในตรงนี้ค่ะก็จะบอกราคาตอนหนึ่งพันบอกคําสั่งซื้อขั้นต่ำบอกคําสั่งซื้อสูงสุดเนาะแล้วก็บอกคำาิบาบไว้ด้านหลังตรงนี้ด้วยนะเราก็สามารถคียคําว่าดูตรงนี้แล้วก็อ่านไปได้เลยนะคะหรือว่าจะกดสร้างคาสั่งซื้อข้างล่างตรงนี้ก็ได้นะ เราก็จะกลับไปดูที่ไ g จของเรากันเนาะไปดูยอดไลค์ของเรานะคะตอนนี้นะคะเออรูปนี้เนาะยอดไลค์อยู่ที่20ไลค์นะคะข้างล่างตรงนี้นะเดี๋ยวเราก็จะขอรีหน้าจอก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจาก20ไลท์ like เนาะก็ขึ้นมาเป็น117ไ like ลท์กันแล้วค่ะก็ถือว่าดําเนินการไวมงมากเลยเนาะเราสั่งซื้อไปแค่แป๊บเดียวเองนะคะก็ขึ้นมาให้เราแล,แล้วนะแต่ว่ายังไม่ครบเนาะเพราะว่าจากเดิมนะคะมีอยู่20ไลท์เนาะแต่ขึ้นมาเป็น117ไ like ลท์เนาะก็ขาดไปแค่3ไลท์นะคะเดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะทางเว็บไซต์เขาจะค่อยๆทยอยขึ้นมาเรืเ่อยๆเลยนะคะจนยอดที่เราเพิ่มไปเนาะขึ้นมาครบเลยนะคะแต่ก็ต้องรอกันนิดนึงนะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KM Social ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะสําหรับวันนี้ใครสนใจหรือได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะก็สามารถลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยค่ะหากวันนี้ผู้ผิดประการได้ไปก็ขอภัยไว้ณนะที่นี้ด้วยนะคะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ